สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc กันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้มาอัปเดตการหาเงินผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า gogo cash นะครับ gogo cash นะครับเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอ แต่ปัจจุบันนั้นดูวิดีโอได้ ประมาณ ห้าสิบเก้า วินาทีนะครับวิดีโอก็จะหยุดแล้วทุกคนนะ ซึ่งนะครับไม่สามารถที่จะหารายได้แบบเมื่อก่อนแล้วที่ว่าเราเปิดทิ้งไว้นานๆนะประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับเปิดเพลง สาม ชั่วโมง ก็ได้รับรายได้ไปประมาณนี้คือเยอะมากนะเมื่อก่อนเนาะแต่ตอนนี้คือมันจำกัดแค่ ห้าสิบเก้า วิบางวิดีโอก็ไม่ถึงนะครับแต่ว่าวิดีโอเราดูไปตอนนี้ตัวจับเวลาตรงนี้ยังสามารถที่จะทำรายได้ให้กับเราได้อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวมันจะขึ้นคะแนนให้กับเรานะครับ สาม สี่ ตรงนี้นะเห็นไหมอ่าเป็น แปด เก้า ทุกคนเห็นไหมอ่าก็คือคะแนนตรงนี้มันจะยังทำอยู่นะ มันจะหยุดทำก็ต่อเมื่อวิดีโอมันหยุดนั่นเองนะพอวิดีโอหยุดเราก็แค่หาวิดีโออื่นมาเล่นต่อแค่นั้นเองนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดนะผ่านภารกิจเหล่านี้ไม่แนะนำเลยนะครับผมนะ แล้วเราจะหาคะแนนจากไหนต่อละก็ตรงนี้ที่มันลอยอยู่เห็นไหม อ่าเป็น coin ที่มันลอยอยู่ก็กดรับคะแนนได้นะครับนี่ทุกคนนะ แล้วก็จากวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็จากการทำ referral หรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับมากดที่รางวัลใหญ่ตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็กดคำว่าเปิดนะครับผมจากนั้น กดคลิกเพื่อเร่งนะครับอ่าจากนั้นคุณจะได้สองร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วก็บวกกับสิบห้าบาทก็กลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบบาทคุณก็ทำการเชิญเพื่อนเนาะ เชิญเพื่อนไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปทักแชทเพื่อนเนาะไปทำการตลาดออนไลน์ ไปโพสต์ในกลุ่มหาเงินต่างๆทำเป็นคอนเทนต์ก็ได้นะครับ เพื่อมีคนสนใจแล้วเขาสมัครแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของเรานะครับวิธีการใส่รหัสคำเชิญก็มาที่ตรงนี้ มาคัดลอกก่อนนะครับผมอ่ะมาที่คำว่าฉันนะมาที่คำว่าฉันแล้วก็มาที่คำว่าป้อนรหัสเชิญของเพื่อนคุณนะครับ แล้วก็จากนั้นคือใส่รหัสเชิญได้เลยนะครับ ดี ห้า เอ็ม บี เอ็กซ์ เอ็ม จะได้ไป หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับผมนะอันนี้คือเป็นวิธีของการใส่รหัสคำเชิญนะครับพอเราสะสมคะแนนได้มากพอจำนวนเงินตรงนี้ได้สองร้อยบาทนะครับเราก็มากดถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะกดคำว่าถอนนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะผมก็ถอนในครั้งนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ผมถอนวันที่สิบสองเดือนเมษายนสองพันยี่สิบห้า ถอนล่าสุดก็วันที่แปดเดือนเมษายนสองพันยี่สิบห้านะครับตอนนั้นก็เงินเข้าปกตินะครับสองร้อยบาทเนาะก็ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของการหาเงินวิธีอื่นก็ไม่มีแล้วทุกคนนะ มีแค่การกดตรงนี้อ่านทุกคนนะ มีเงินเข้ามาเลยทุกคนนะ สองร้อย บาทนี่ทุกคนนะ ชัดเจนนะครับ เงินเข้ามาปกตินะครับผมนะ ก็การหาคะแนนก็คือกดรับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็รางวัลใหญ่หรือการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็การดูวิดีโอนะครับผมนะ ดูวิดีโอก็ดูได้แค่ไม่กี่ครั้งเอง ไม่ไม่กี่วิไม่กี่วินาทีเองนะ ก็ต้องเลื่อนวิดีโอต่อคือเปลี่ยนวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะวันนี้มาอัปเดตนะการถอนเงิน การหาเงินจากแอป gogo cash นะครับก็ยังถอนได้ปกติเหมือนเดิม ส่วนใครที่ติดภารกิจนะครับเหมือนแอป ซี ซี Video ก็คือแอป gogo cash แต่ว่าติดภารกิจแบบนี้มันขึ้นแบบนี้ แสดงว่าคุณต้องไปทำการเชิญเพื่อนนะครับให้ครบตามที่เขากำหนดไว้นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีคำถามอะไรคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ